นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ตัสมา อิทะ ชีวิตะเสเส กิจจะกโรสิยา นะโร นะจะ มัชเชตีติ <coughs> ขอถวายความเคารพ แก่ท่านพระครูสุวรรณเมธาภรณ์ ผู้เป็นประธานสงฆ์ พระอาจารย์สุทธิวิทย์ จันทโชโต ผู้ช่วยเจ้าอาวาส พระมหาถนอม ฐานวโร เลขานุการเจ้าคณะตำบลพระประโทน พร้อมด้วยคณะสงฆ์หมู่ใหญ่ เพื่อนสหธรรมิกทุกรูปด้วยความเคารพ ขอความสุขความเจริญ แก่ญาติโยมพุทธบริษัท ผู้มาทำบุญขึ้นปีใหม่ทุกท่านทุกคน ณ โอกาสนี้ อาตมาภาพในนามตัวแทนของคณะสงฆ์จะได้แสดงชี้แจงปรารภเหตุในวันเทศกาลขึ้นปีใหม่ ต้อนรับปีใหม่ให้กับท่านทั้งหลาย ฟังเพื่อเป็นข้อคิดเตือนจิตเตือนใจว่าปีใหม่เราได้อะไรบ้าง ปีที่แล้วเราสูญเสียอะไรไปบ้าง ใครได้กำไรปีที่แล้ว ใครขาดทุนปีที่แล้ว ปีต่อไปใครจะเอากำไร กำไรในที่นี้หมายถึงกำไรแห่งชีวิต ท่านทั้งหลายเป็นที่ทราบกันดีว่าเป็นที่ตระหนักดีว่าวันนี้ตรงกับวันที่ 1 เดือนมกราคม ปีพุทธศักราช 2567 ในประเทศไทยเรา ซึ่งต่างชาติเขาก็ถือเอาวันนี้เป็นวันขึ้นปีใหม่ ถ้าภาษาสากลก็จะเรียกว่า 24 2024 นะ ปกติปีใหม่ ประเทศอังกฤษเขาก็จะใหม่ก่อนเรา ประเทศนิวซีแลนด์ก็ใหม่ก่อนเรา สิงคโปร์ใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาก็ใหม่ก่อนเรา เราใหม่พร้อมกับกัมพูชา พร้อมกับประเทศลาวประเทศพม่า นี่ใกล้ๆเราเราใหม่ เพราะฉะนั้นนั่นคือโลกแห่งการสมมุติ สมมุติขึ้นว่า เอาวันที่1 มกราคมนะเป็นวันปีใหม่ เป็นโลกแห่งความสมมุติที่เกิดขึ้น วันเวลามันไม่ได้เก่า มันไม่ได้ใหม่ พระอาทิตย์ขึ้น มันก็มีแสงสว่าง เรียกว่าวันใหม่ พระอาทิตย์เคลื่อนคล้อยไป เราก็เรียกว่าวัน มันหมดไปหนึ่งวัน เพราะฉะนั้นแสงอาทิตย์ขึ้นแสงอาทิตย์ดับ มันจึงหมุนเวียนเป็นธรรมชาติ ไปอย่างนี้ตลอด พระพุทธเจ้าของเราท่านไม่ได้กล่าวถึงปีเก่าปีใหม่ มันไกลเกินไป พระองค์พูดมาใกล้ๆตัวเรานี่ ขณะลมหายใจนี่ เราได้อะไรจากปีใหม่ ก็แสดงว่าวันนี้พวกเราทั้งหลายได้ทำบุญ ได้ให้ทาน ได้ให้ทาน ได้สมาทานศีล ได้ฟังเทศน์ เริ่มต้นแห่งศักราชใหม่ก็คือความใหม่แห่งกรรมดีนะเห็นไหม เราเริ่มต้นแห่งสิ่งที่ดีๆ ให้กับชีวิตเราแล้วหนึ่งเราให้ทานแล้วสองเรามีศีลห้าแล้วสามเรามีธรรมห้าแล้วสี่เราได้ฟังเทศน์ฟังธรรมแล้ว เราเริ่มต้นชีวิตใหม่ของเราด้วยการกระทำซึ่งเรียกกันว่ากรรมดีเห็นไหมพระพุทธเจ้าไม่ได้กล่าวไปถึงปีหน้า ไม่ได้กล่าวไปถึงปีใหม่ กล่าวถึงปัจจุบันนี้เรามีอะไรอยู่ในหัวจิตหัวใจ เราดีพร้อมหรือยังนี่ พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าสุนักขัตตังสุมังคลัง สุปภาตังสุหุตติตัง ประพฤติชอบเวลาใด เวลานั้นชื่อว่าฤกษ์ดี มงคลดี เช้าดี รุ่งอรุณดีทำดีวันนี้ก็เป็นวันดีทำดีวันนี้เป็นวันธงชัยวันอธิบดีทำบาปวันนี้เป็นวันอุบาท วันโลกาวินาศไม่ทำอะไรเลย เป็นวันปกติธรรมดา นั่น ก็แสดงว่า การจะดีหรือไม่ดี ไม่ได้อยู่ที่ปีเก่าและปีใหม่แต่อย่างใด อยู่ที่การกระทำ อยู่ที่ในหัวจิตหัวใจของเราทั้งหลายนี้ นั่นเห็นไหม สวรรค์อยู่ในอก นรกอยู่ในใจ นิพพานอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกล แค่ลมหายใจก็ไปถึง คนโบราณพูดไว้นานแล้ว อยากได้นิพพาน ต้องทำบุญให้ทาน อยากไปนิพพานต้องรักษาศีล อยากไปนิพพานต้องรู้จักฟังเทศน์ ไม่อยากไปนิพพานก็ไม่ต้องให้ทาน ไม่อยากไปนิพพานก็ไม่ต้องรักษาศีล ไม่อยากไปนิพพานก็ไม่ต้องฟังเทศน์ปฏิบัติธรรม นั่นเห็นไหม มันอยู่ใกล้ๆ แค่ลมหายใจเรา คนพาลกับนิพพานจึงแตกต่างกัน คนพาลไม่ให้ทาน แต่คนฉลาดให้ทาน เพราะเขาจะไปนิพพาน นั่นเห็นไหม สวรรค์อยู่ในอก นรกอยู่ในใจของพวกเรา เปรตอสุรกายอยู่ในใจเรา เทวดาฟ้าดินอินทร์พรหมอยู่ในใจเรา ไม่ได้อยู่ที่ไหนเลย วันนี้เราใจดีไหม ญาติโยมใจดีนะ เห็นยิ้มกันทุกคนเลย ใจดียิ้มกันทุกคน เพราะเราอะไร นิสัยคนไทยตื่นเช้ามาผัวเมียสวัสดีปีใหม่พ่อ สวัสดีปีใหม่แม่ ขนาดอยู่ใกล้ๆ กันได้เห็นกันทุกวัน นั่นคือธรรมเนียมไทย ถือเอาอย่างนี้ คือส่งความสุขความสวัสดีให้แก่กันและกัน เนี่ย พร เขาเรียกว่าพร พรแปลว่าประเสริฐ อวยให้กันได้ไหม อวยได้ อวยให้ภรรยามีความสุขมีความเจริญได้ ลูกหลานอวยให้พ่อแม่มีอายุมั่นขวัญยืนได้ไหม ได้ แต่โอนให้กันได้ไหม ไม่ได้ พรโอนให้กันไม่ได้นะ อยากได้ต้องทำเองนะ ความดีไม่มีขาย อยากได้ต้องทำเอง แต่ถ้าโอนให้คุณพ่อให้มีอายุมั่นขวัญยืน คุณพ่อร่ำรวยนะ อันนี้เป็นภาษาพูด แต่การกระทำซึ่งจะแตกต่างกัน พรจึงแปลว่าสิ่งที่ประเสริฐ อวยให้กันได้ แต่โอนให้กันไม่ได้ นั่นเห็นไหม อายุ วรรณะ สุขะ พละ สิ่งที่คนไทยชอบที่สุด นิยมที่สุด คืออายุ วรรณะ สุขะ พละ พระพุทธเจ้าว่าอยากได้อายุต้องมีอิทธิบาทสี่ พระองค์ว่าอย่างนี้ อายุคืออะไร อายุคือความพอใจญาติโยม เราพอใจไหมขณะนี้ เวลานี้เราพอใจในความเป็นอยู่ของเรา จะยากจนมั่งมีสีสุขขนาดไหน ไม่รวยเท่ากับเขา แต่เราพอใจในความเป็นอยู่ของเรา เรียกว่าพอใจในอายุ นั่นแหละคือความพอใจ บางคนรวยเป็นร้อยร้อยล้านพันล้าน ไม่พอใจในชีวิตการเป็นอยู่ กระโดดตึกตายฆ่าตัวเองตาย นั่นแหละเขาไม่พอใจในอายุ อายุจึงแปลว่าความพอใจ สุขะแปลว่าไม่มีความทุกข์ ความขื่นขมระทมหัวจิตหัวใจไม่มี เรียกว่าความสุข พละแปลว่ากำลัง กำลังทางกายด้วยนะ กำลังทางสติปัญญาด้วย นั่นเห็นไหม อายุ วรรณะ สุขะ พละ ความสุขคือความไม่ระทมขมขื่น พละคือกำลังทางกาย กำลังทางใจ ส่วนวรรณะคือความผ่องใสทั้งจิตใจ จิตใจมันผ่องใสมันอยู่ข้างใน แต่ส่องออกมาให้เห็นปรากฏการณ์เป็นข้างนอก พูดดีคิดดีทำดีอยู่ข้างใน ถ้าข้างในมันไม่ดีจิตใจมันเศร้ามันหมอง การแสดงออกทางกายทางวาจามันหมองไหม หมองไม่ดี นั่นแหละ โบราณถึงกล่าวนักกล่าวหนาว่า สวรรค์อยู่ในอก นรกอยู่ในใจ นิพพานอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกล แค่ลมหายใจก็ไปถึง ทำดีวันนี้กับพ่อ ทำดีวันนี้กับแม่ มีความสุข มีความพอใจ ได้มาทำบุญที่นี่ ได้มาฟังเทศน์ที่นี่ ได้มาสมาทานที่นี่ ได้มาสมาทานศีลที่นี่ ได้มาสวดมนต์ข้ามคืนที่นี่ มีความสุข แม้จะกลับไปบ้านก็มีความสุข นั่นแหละเขาเรียกว่า สวรรค์อยู่ในอก แต่ถ้าเราทำบาปอยู่ในใจมากๆ ทำบาปมากๆ ทำบาปไม่มาก มากๆ มากๆ ขึ้น มากขึ้น มากขึ้น บางทีมันหลอน บาปมันทำให้เราหลอน บาปคืออะไรญาติโยม บาปคือความเศร้าหมองแห่งหัวจิตหัวใจ บาปน่ะมันร้อน บุญน่ะมันเย็น เพราะฉะนั้นบาปมันร้อนอย่าไปจับมัน บุญน่ะมันเย็น จงจับเอาบุญ บางทีนั่งไปนั่งไปบาปเรามันมีมันเยอะ มันหลอนออกมาจากจิตหัวใจ จากจิตจากใจเรา นั่งไม่เป็นสุข นอนไม่เป็นสุข คิดก็ไม่เป็นสุข ทำอะไรไม่เป็นสุข กระวนกระวาย นั่นแหละเขาเรียกว่าบาปมันตามทัน พระพุทธเจ้าพระองค์ถึงบอกว่าบุคคลที่ทำบุญไว้แล้วในโลกนี้ บุคคลที่ทำบาปไว้แล้วในโลกนี้ บุญและบาปนั้นแหละย่อมติดตามตัวเขาไป เหมือนเงาตามตัวเขาไป จะไปไหนเรา ไปไหนก็ได้บุญไปส่ง ร่างกายเราแม้จะแตกดับไป แต่ยังมีจิตมีวิญญาณอยู่ จิตวิญญาณตัวนี้รับเอาส่วนที่เราทำไว้ ทั้งที่เป็นกรรมดีและกรรมไม่ดี ตามไปไหน ตามส่งเราไปสวรรค์ได้ ยามมอดม้วยชีวาต้องลาจาก มีเพื่อนยากสองคนตามไปหา คือบุญบาปเท่านั้นติดตามมา บุญรักษาบาปชดใช้ไปตามกรรม นี่เห็นไหม เพราะฉะนั้นวันนี้ญาติโยมทั้งหลายได้มา สมาทานศีล ได้มาฟังเทศน์ฟังธรรม ได้มาให้ทานที่วัดไร่เกาะต้นสำโรงแห่งนี้ เป็นการกระทำในลักษณะที่ว่าเริ่มต้นแห่งจิตให้มันเป็นจิตที่สมบูรณ์แบบ ให้มันเป็นจิตที่รับเอาบุญเริ่มต้นศักราชใหม่ ในวันที่ 1 มกราคม จิตเราก็รับเอาบุญ รับเอาบุญ จากนั้นเราก็เริ่มปฏิบัติตัวให้เป็นผู้ที่มีสติสัมปชัญญะไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ จนครบ 365 วัน พอสิ้นปีปั๊บเราก็มานับ วันนี้เราทำบาปกี่ ปีนี้เราทำบาปกี่ครั้ง ปีนี้เราทำบุญกี่หน ปีนี้เราดีกับพ่อกับแม่กี่ครั้ง ปีนี้เราไม่ดีกับพ่อกับแม่กี่หน นั่นแหละเขาเรียกว่าผู้มีธรรมะ ธรรมะคือธรรมชาติ ธรรมะคือคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า ธรรมะคือการทำหน้าที่ ผัวเมียทำหน้าที่ในฐานะผัว เมียทำหน้าที่ในฐานะเมีย เมียก็จะบอกว่าสมแล้วที่ได้เลือกผัวคนนี้มาไม่ผิดหวังในชีวิต ส่วนเมียก็ทำหน้าที่ในลักษณะของความเป็นเมีย ความเป็นภรรยาที่สมบูรณ์แบบ ผัวก็จะได้ยกย่องว่า เออ เราเลือกผู้หญิงคนนี้มาเป็นแม่บ้าน เราไม่เสียดาย ส่วนลูกก็ทำหน้าที่ในฐานะความเป็นลูก พ่อแม่ก็ได้ชื่นอกชื่นใจว่าลูกคนนี้เกิดมาเป็นลูกเราดีจริงๆ ส่วนพ่อแม่ก็ทำหน้าที่ในฐานะที่เป็นพ่อเป็นแม่ ลูกก็จะได้ชื่นชมว่าดีแล้วที่ได้เกิดมาเป็นลูกของพ่อของแม่ นั่นเห็นไหม ธรรมะคือความดีความงาม นั่น เมื่อเกิดความดีความงามอยู่ในหัวจิตหัวใจใคร คนนั้นเรียกว่ามีธรรมะ ธรรมะจึงไม่ได้อยู่ไกล ธรรมะจึงไม่ได้อยู่ไกลถึงสถานที่อื่นๆ ธรรมะอยู่ที่ตัวเรา อยู่ในครอบครัวเรา ครอบครัวเรามีความสุข ครอบครัวเรามีธรรมะ ครอบครัวเราถึงจะมั่งมีขนาดไหน แต่ไม่มีความสุข แสดงว่าครอบครัวเราไม่มีธรรมะ สมดังพระบาลีที่อาตมาภาพได้อัญเชิญมา ยกขึ้นเป็นอุเทศบทในเบื้องต้นนั้นว่า ตัสมา อิธะ ชีวิตะเสเส กิจจโรสิยา นะโร นะจะมัชเชติ แปลความเป็นภาษาไทยว่า เพราะเหตุนั้นแล ชีวิตที่ยังเหลืออยู่นี้ พึงกระทำคุณงามความดีตามหน้าที่ของตน อย่าได้ประมาทเลย พระพุทธเจ้าก่อนตายตรัสไว้ว่า อย่าประมาท อัปปมาเทนะ สัมปาเทถะ นั่นคือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าก่อนที่จะปรินิพพาน วันนี้ท่านทั้งหลายได้พากันมาบูชาพระรัตนตรัย พร้อมกับถวายทานสมาทานศีล ฟังเทศน์ฟังธรรมในวาระขึ้นปีใหม่ ปีพุทธศักราช 2567 นี้ อาตมาภาพในนามตัวแทนของคณะสงฆ์ขออ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัย ตลอดทั้งคุณงามความดีที่ญาติโยมทั้งหลายได้กระทำบำเพ็ญมา จงเป็นพลวปัจจัย เอื้ออำนวยหนุนส่งให้ท่านทั้งหลาย เจริญไปด้วยทรัพย์ ยศ ไมตรีจิต มิตรภาพ ความรัก ความอบอุ่น ความเข้าใจในครอบครัว ในสังคม ในสายงาน ธรรมอันประเสริฐอันประกอบไปด้วยศรัทธา ศีล จาคะ และปัญญา จงปักแน่นตรึงสู่จิตใจของท่านทั้งหลาย ให้มีจิตใจสะอาด สว่าง สงบ พบเส้นทางแห่งชีวิตอันอบอุ่นบริสุทธิ์สดใสรุ่งเรือง เฟื่องฟูโชติช่วงดังดวงไฟ นำวิถีชีวิตไปไกลจนถึงความดับลงแห่งปัญหาความทุกข์ ปัญหาครอบครัว ปัญหาหัวใจหมดไปสิ้นไป ตลอดปีพุทธศักราช 2567 โดยทั่วกันทุกท่านทุกคน แสดงพระธรรมเทศนามา สมสมัยได้เวลาจึงขอสมมุติตนยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้